สวัสดีครับพบกับช่อง Med-Sci นะครับวันนี้เราก็ยังเกาะติดโรงเรียนสาธิตลิไคเป็นข้อมูลตัวละครของนีโอมาซารุเชิญรับชมกันได้เลย นีโอมาซารุอายุ 15 ปี อยู่ชั้นปีที่ 3 โรงเรียนสาธิตลิไคลักษณะ character ของเขา เขาเป็นจอมหลอกลวงหรือฉายาของเขา ก็คือนักมายากลแห่งริไค เพราะเขามีลีลาท่าทางการปลอมตัวที่เหมือนเป๊ะก็จะคล้ายกับจอมโจรคิดนั่นแหละครับ ส่วนสไตล์การเล่นของเขาตอนแรกๆจะคล้ายๆกับไซกิของโรงเรียนล็อกคาคุ ก็คือจะจับตาดูการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็หาจุดอ่อน แล้วก็จัดการคู่แข่งไป แต่ว่าอาจารย์โคโนมิก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ได้เพิ่มความสามารถอันสุดโกงในภาคระดับประเทศไปอีก ก็คือสามารถเลียนแบบสร้างภาพมายาให้เหมือนกับตัวละครตัวใดก็ได้ในเรื่อง ก็สามารถใช้ท่าของตัวละครที่เลียนแบบนั้นได้หมดเลย ก็ถือว่าโคตรโกงมากเลยทีเดียว โดยเรื่องราวของเขา เขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 120 ได้ลงเล่นคู่กับยางิว แข่งกับคิคุมารุและโออิชิ ซึ่งระหว่างการแข่งขันตัวนีโอเองได้จับตาดูการเคลื่อนไหวของคิคุมารุ แล้วก็รู้จุดอ่อนได้ทันทีทำให้ทางฝ่ายคิคุมารุเริ่มหัวร้อน แถมยังไปทะเลาะกับโออิชิอีกต่างหาก ผลการแข่งขันทางสาธิตลิไคนำไปอย่างขาดลอย 5-0 เกม แต่ทางคิคุมารุเริ่มใจเย็นลงและสามารถประสานงานกับโออิชิได้เป็นอย่างดี ผลการแข่งเลยตีตื้นไปเป็น 5-4 เกม ทำให้ยางยิวเลยตัดสินใจที่จะเล่นคนเดียว แถมยังเล่นดีอีกด้วยนะ สามารถไล่ต้อนทางฝั่งโออิชิและคิคุมารุจนถึง match point และนีโอเองนี่แหละมาช่วยตอกย้ำชัยชนะทำให้พวกเขาชนะไปอย่างฉิวเฉียด แล้วในภาคแข่งขันทั่วประเทศรอบรองชนะเลิศ ทางสาธิตลิไคต้องมาเจอกับโรงเรียนนาโกย่า ซึ่งโรงเรียนนี้ได้ส่งนักเรียนนอกหรือนักเรียนต่างชาติมาแข่งกันทั้งทีม ซึ่งทางฝั่งสาธิตลิไคได้แพ้ไปถึง 2 เกมติดต่อกัน ทำให้คิริฮาระที่ได้ลงเล่นเดี่ยวมือ 2 ก็ต้องเอาชนะให้ได้ แล้วก็ สามารถเอาชนะสเคาเซอร์ไปได้ในที่สุด โดยมาจากพลังเดวิลคิริฮาระนั่นเอง แต่ความจริงแล้วฝั่งริไคจงใจแกล้งแพ้2เกมติดต่อกัน เพื่อให้รุ่นน้องคิริฮาระมีไฟขึ้นมา แต่ก็ไฟแรงไปหน่อยละมั้ง แล้วทางนีโอได้ลงเล่นคู่กับยานางิ ก็สามารถจัดการเอาชนะโรงเรียนนาโกย่าไปได้ในที่สุด แล้วในรอบชิงชนะเลิศ เขาได้ลงเล่นเดี่ยวมือสองเจอกับฟูจิ ซึ่งทางฟูจิเริ่มมาก็ได้ใช้เคาน์เตอร์สุดท้าย ทวารบาล เฮทันไค ทำให้นีโอตีลูกยังไงก็ไม่ข้ามเน็ตอยู่ดี นีโอเลยได้งัดความสามารถพิเศษของเขาออกมา โดยได้ใช้ภาพมายาเป็นเทสึกะ บุรุษที่ฟูจิยากต่อการเอาชนะออกมา ซึ่งความสามารถเหมือนทุกอย่าง สามารถใช้ท่าเทสึกะโซน เทสึกะแฟนทอม ทำให้ triple counter ของฟูจิทั้งหมด ไม่ว่าจะวิหกถนาลม ท่าโค่นกิเลนและท่ามังกรขาว ถูกทำลายจนหมดสิ้น ทำให้ฟูจิถูกไล่ต้อนจนมุม แต่ด้วยความอัจฉริยะของฟูจิเลยโชว์หลับตาระหว่างแข่ง ทำให้ภาพมายาเทสึกะของนีโอไม่สามารถทำอะไรให้กับฟูจิได้ นีโอเลยเปลี่ยนคนจากเทสึกะมาเป็นชิราอิชิแทน ซึ่งฟูจิก็ได้บอกกับนิวไปว่า ฉันน่ะไม่แพ้คนเดิมเป็นครั้งที่สองหรอก แล้วก็ได้โชว์ท่าพลุดวงดาว และสามารถเอาชนะนีโอไปได้ในที่สุด แล้วในภาค U17 เขาได้แข่งกับยางิว ซึ่งเขาก็เนียนเนียนแกล้งเจ็บเข่าซ้าย แต่ยางิวก็ไม่ได้หลงกลกับแผนนีโอเลย สุดท้ายแล้วนีโอเลยแพ้ไปในที่สุด แล้วเขาต้องมาฝึกสุดโหดกับโค้ชมิฟุเนะแล้วกลับมาอีกครั้งในชุดวอร์มสีดำถล่มคอร์ด2โมปลายเละไม่เป็นท่า หลังจากนั้นตัวเขาและโออิชิได้ไปท้าแข่งกับยูโอและยูมะคู่ฝาแฝดตัวแทนญี่ปุ่นม.ปลาย โดยทางโออิชิให้นีโอแปลงเป็นคิคุมุรุแล้วซินโคกัน แต่ทางฝั่งยูโอและยูมะก็สามารถซินโคได้เช่นกัน แถมยังเหนือกว่าทางฝั่งโออิชิและนีโอเสียอีก โออิชิเลยให้นีโอแปลงเป็นหนึ่งในแฝดม.ปลายเข้าร่วมซินโคร่วมกัน ทำให้สามารถรู้การเคลื่อนไหวล่วงหน้า แล้วสุดท้ายทางฝั่งโออิชิและนีโอเลยสามารถเอาชนะไปได้ในที่สุด แล้วในภาคแข่งคัดตัวแทนญี่ปุ่น เป็นการแข่งขันระหว่างตัวแทนญี่ปุ่นม.ปลายอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 10 แข่งกับคอร์ด2 ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กม.ต้นแทบทั้งหมด โดยนีโอได้ลงเล่นคู่กับอาโตเบะแข่งกับซึกิและโมริ ซึ่งทางนีโอได้ใช้ภาพมายากลายเป็นเทสึกะ แล้วใช้ความสามารถของเทสึกะออกมาทั้งหมด ทำให้แขนซ้ายรับภาระอย่างหนักมาก ทำให้ไม่สามารถแข่งต่อไหว ซึ่งทางอาโตเบะเห็นแบบนั้น เลยไม่อยากที่จะยอมแพ้ เลยแข่งต่อไปเรื่อยๆ แม้โอกาสชนะแทบไม่เห็นเลยก็ตาม ทันใดนั้นเองอาโตเบะกับนีโอเลยสามารถ synchro กันได้ ทางนีโอถึงแม้จะเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็ตาม ก็สามารถดูการเคลื่อนไหวจากฝ่ายตรงข้ามได้ ทำให้ผลการแข่งขันคู่ของนีโอและอาโตเบะเอาชนะไปได้ในที่สุด แล้วในภาค U17 ชิงแชมป์โลก นีโอเหมือนจะได้ลงเล่นคู่กับฟูจิ แข่งกับแม็กมาเกเกอร์และมิลกี้มิลแมนตัวแทนจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งระหว่างการแข่งขันนีโอไม่ได้ใช้ภาพดวงตากลายเป็นใครเลย โดยเขาต้องการจะเอาชนะคู่แข่งด้วยตัวของเขาเอง แต่ความจริงแล้วก็ถูกเปิดเผย เพราะคนที่ลงแข่งนั้นไม่ใช่นีโอ แต่เป็นอาโตเบะที่ปลอมตัวมาเป็นนีโอนั่นเอง เลยสามารถเอาชนะทางฝั่งของออสเตรเลียไปได้ในที่สุด แล้วเขาเพิ่งจะได้ลงจริงๆ ตอนเจอกับทีมชาติเยอรมัน โดยได้ลงเล่นคู่กับดุก ซึ่งเขาก็เล่นของสูงใช้ภาพมายากลายเป็นเบียวโดอินอีกด้วย แล้วจากนั้นเขากลายเป็นผู้เล่นทีมชาติคนอื่นที่ผ่านมา สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สามารถเอาชนะทีมชาติเยอรมันไปได้ในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของนีโอมาซารุก็เป็นตัวละครที่บทบาทออกมาเยอะพอสมควร และความสามารถถือว่าโคตรโกงมากเลยทีเดียว ถ้าใครต้องการให้ลงประวัติตัวละครอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะให้ทางเราลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วตอนนี้มีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัล เมื่อมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน รางวัลของเราก็จะมีหมวกเอจิเซ็น 3 รางวัล พวงกุญแจเอจิเซ็นและคิคุมารุ 5 รางวัล และสุดท้ายชุดโรงเรียนเซชุน 1 รางวัล ถ้าใครกดติดตามแล้ว สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อลุ้นรับของรางวัลได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ